เบลมา Dreamworld กี่ปีแล้วล่าสุด
โอ้โห นานจำไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเครื่องเล่นต่างๆ Dreamworld ครับในรอบ10ปีนะครับเบนซ์ไม่ไหวแล้วเนื่องจากเบนซ์จะอ้วกไหวไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับช่อง Ultimate
Adventure
ใช่แล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันกับผมเป้และ
เบลค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนต้องมาถามคนนี้ สวัสดีครับเราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่ที่ไหนครับ
สวนสยามครับ
สวนสยามนี่เราอยู่ที่ Dreamworld ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Dreamworld นะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเครื่องเล่นนะครับหลังจากที่เราไม่ได้มา Dreamworld แล้วเบลมา Dreamworld กี่ปีแล้วล่าสุด
โอ้โห นานจำไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเครื่องเล่นต่างๆ Dreamworld ครับในรอบ10ปีนะครับตามมากันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามากันในสวนสนุก Dreamworld แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆที่ Dreamworld นะครับน้องเบลพร้อมยัง ลุย ตื่นเถอะ แดดจ้าไป ตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ที่บ้านยักษ์แล้วนะครับผมซึ่งมีแจ็คนอนสลบสลายอยู่ห้องนี้น่านอนมากครับอารมณ์เหมือนแบบเข้ามานี่ต้องแบบต้องหลับน้องเบลเป็นไงครับ
เย็นมากค่ะในนี้หนาวมาก
เย็นจนเหงื่อออกแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เบนซ์เราไม่รู้หายไปไหนแล้วนะไม่รู้หนีไปนอนกับยักษ์หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปเดินตามหาเบนซ์ก่อนตอนนี้ผมกำลังหาเบนซ์ไม่เจอนะครับไม่ทราบว่าเบนซ์ไปอยู่ที่ไหนนะครับกำลังเดินหาอยู่
อยู่ใน
อยู่ไหนวะ เขาหลับในทุกที่จริงอ่ะตื่นตื่นตื่นไปเล่นไวกิ้งไปเล่นไวกิ้งไปตื่นตื่นตื่นไปโอเคครับเราก็จะไปเล่นไวกิ้งกันต่อ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปเล่นเครื่องเล่นไวกิ้งนะครับผมน้องเบลอยากเล่นเครื่องเล่นอะไร
อยากเล่นทอร์นาโดมากที่สุด
แต่ผมจะพาไปเล่นไวกิ้งนะครับเราดูได้เลย ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ไวกิ้งแล้วนะครับผมน้องเบลพร้อมไหมครับ
พร้อมมากค่ะ
เบนพร้อมเปล่าเบน
พร้อมตั้งแต่เกิดอะ
พร้อมตั้งแต่เกิดแต่หน้าดูแล้วไม่น่าจะเกิดแล้วนะตอนนี้เราก็เตรียมตัวขึ้นแล้วครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องเล่นไวกิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลัวเปล่ากลัวเปล่า
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะเบนกลัวเปล่าเบน
ไม่
ไม่เคยไปด้วยกันเหรอ
ไม่อะไร
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เยอะเลยนะ
โอเค เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อมีสามคนนึกว่ามีสอง
โอ้ย เบนเป็นไงบ้างครับเบน
สั้นๆคำเดียวจบ
น้องเบลเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่รถบัมนะครับผมเดี๋ยวเราจะเตรียมเล่นรถบัม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่รถไฟตะลุยจักรวาลค่ะ
โอเครถไฟตะลุย พร้อมมาเบนซ์พร้อมมา
พร้อมพร้อมก็เฮียแล้ว โหกูต้องนั่งหลังจริงเหรอเนี่ย
โอเคครับ พร้อมยังรถไฟตะลุยจักรวาล
จิบจิบอันเนี้ยเด็ก
เด็กๆเบนซ์เด็กๆเปล่า
โอ้ย
ติดตามสุดนะครับก็ลองติดตามนะครับว่าเตรียมพร้อมเลยนะครับ
หูดับแล้วกูเกาะรอแล้วเนี่ย
กลัวเปล่า กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวก็เฮียแล้วขาสั่นหมดแล้วเนี่ยมือกูชุ่มเหงื่อแล้วเนี่ย
ผมเอวเป็นไงกลัวเปล่า
ไม่กลัวสู้มาก
จิบจิบนะครับจิบจิบแค่นี้เอาแล้วแล้วแล้วมืดแล้ว
หลังกูไม่ติดเบาะเลยเนี่ย
โอเคก็ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นไหนกันต่อก็กดติดตามกันต่อไปครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องน้ำยอดฮิตนะครับผม น้องเบลลง
ไม่ใช่น้องเบลคนเดียวด้วย แล้วกูเยี่ยวแล้วเหรอเยี่ยวส่งอะไรเนี่ย
ห้องน้ำยอดฮิตที่คนมักจะมานิยมถ่ายไม่ต้องเขินไม่มีใครเห็น คือไม่ได้อายหรืออายคนอื่นเห็นนะอายเนี่ยเล็ก
ถ่ายรูปด้วย
เฮ้ยอย่าถ่ายดิเบลเมื่อกี้เห็นอะไรไหม
ไม่เห็น ก็มันเป็นกระจกอีกฝั่งนึงไง
ไหนเมื่อกี้เห็นอะไรไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นจริงนะ
จริง
แน่ใจ ถือโทรศัพท์ถ่ายอะไร
ถ่ายตัวเอง
อ๋อโอเค ตอนนี้เราก็จะเดินไปหาเครื่องเล่นกันต่อนะครับว่าเราจะไปเล่นเครื่องอะไรกันต่อพร้อมเปล่าพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหมเอาไปกันหมดเลยไม่มีใครพร้อมโอเคครับ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เบนไปสุดท้ายแล้ว
ไม่เอา
รถไฟเหาะ
อันนี้มันไม่เสียว
ไม่เอาไม่เสียวก็แล้วโอ้โหดูแม่งม้วนแต่ละทีเหี้ยตีลอยเลย
ไป
ไม่เอากูบอกว่าไม่เอา
มัน ไม่ม้วนตีลังกา
ไม่เอา ไอ้เหี้ยแม่งไม่เหลือเหี้ยให้กูเก่งเลยเนี่ยตีนห้อยอย่างเงี้ยเล่นเมื่อกี้กูก็เก่งตะคริวขึ้นขาไปทีนึงแล้วพอเออนะกูขอละให้กูพอแค่นี้เถอะอย่าทรมานกูอีกเลย
เอา ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเขาเรียก Sky Coaster นะครับผมมีคนงอแงมีคนงอแงไม่ยอมเล่นละมีคนงอแงกลัวแล้วหนึ่ง
ยืนมองท้องฟ้าไม่
น้องเบลกลัวเปล่าเล่นมาเนี่ยกลัวอะไรเปล่า
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมเล่น Sky Coaster นะครับผมหรือเขาเรียกว่ารถไฟเหาะตีลังกานั่นเองครับ โอเคพร้อมไหมเบลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทอร์นาโดนะครับผมก็จะมีแค่ผมกับน้องเบลนะครับเล่นด้วยกัน2คนนะครับเบนซ์ไม่ไหวแล้วเนื่องจากเบนซ์จะอ้วกไหวไหมครับ
ไหว
ไหวอะไรไม่เล่นสักอย่าง
ไหวก็ไอ้เหี้ยแล้ว
โอเคครับขอตัวไปเล่นก่อนครับผม เอาแล้วนะครับทอร์นาโดทอร์นาโด จะอ้วกแตกแล้วเนี่ย จะอ้วกแตกแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่
ชิล
จะตายเอาเดี๋ยว
ชิลเฮียเฮีย ไม่เอาไม่เสียวก็เหี้ยโอ้โหดูแม่งม้วนแต่ละทีเฮียตีลอยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เบนซ์ป้ายนั้นมันอ่านว่าไงวะ ชัดๆเลยขอให้ชื่นใจหน่อยสักทีเถอะอ่านว่าอะไร
ชื่นใจนะ
ชื่นใจเลย
เอาเวนเจอร์
เอาเวนเจอร์ มันอ่านไม่ถูกสักที
ถีบแสลงเลย
ตอนนี้ก็ยังมีเบลนะคะที่ยังไหวอยู่พี่ๆสองคนก็ได้ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะไรเนี่ยนอนเรียงกัน3คนเลย อะไรกันครับเนี่ย แล้วคลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง Ultimate Adventure ด้วยการ Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย